สวัสดีช่วงแรงๆนะครับ มาพบกับช่องเกษตรทอต่ออีกแล้วครับพี่น้อง ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดี FC ทางสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ FC ทางกัมพูชานะครับ ที่ติดตามทางช่อง YouTube เกษตรทอต่อนะครับ แล้วก็ทางเพจเกษตรทอต่อนะครับ ก็มีคำถาม ฝากมาเนาะครับ จากพี่น้องทางบ้านเนาะครับ ถามว่า เขาควรปลูกมันที่ระยะเท่าใดนะครับ ที่ระยะเท่าใด ก่อนอื่นเลยก็ พาไปเบื้องแปลงมันที่ปลูกแบบระบบน้ำฝนกันนะครับ เป็นมันฟังนี่นะครับ มันฟังนี่ ระยะร่องที่เหมาะสมนะครับ ระยะร่องที่เหมาะสมในการปลูกมันนะครับ ความกว้างของร่อง มันก็ที่อยู่ประมาณ120 เซนนะครับ เพราะว่าอย่างว่าที่ เขาก็ที่ได้เอารถเข้าแทกทำรุ่นได้ง่ายนะครับทำรุ่นได้ง่าย ส่วนระยะห่างของต้นนะครับ ระยะห่างของต้น ระยะช่วงนี้นะครับ ระยะปลูกนะครับ หรือว่าระยะปลูก มันขึ้นอยู่กับคุณภาพดินของพี่น้องนะครับ ว่าคุณภาพดินของพี่น้อง มีประสิทธิภาพเท่าใดเนาะหรือว่าเขาปรุงดินปีนี้ปรุงแบบใดแน่ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ดินคุณภาพของดินของเจ้าของเนาะ ถ้าพี่น้องมีประสบการณ์แล้วนะครับอย่างเช่นปีที่แล้ว พี่น้องปลูกไปนะครับ ดินอุดมสมบูรณ์หลายอย่างไรครับ ถ้าเขาปลูกชิดเกินไป มันเขาก็ที่ให้หัวบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นต้นเบิดเนาะมันจะขึ้นต้นเบิด แล้วพอผ่านประสบการณ์ปีที่แล้วไปแล้วเขาก็ขยับนะครับ จากเขาปลูก70 เซนนึงแต่ครับเขาก็เพิ่มมาเป็น90 เซนเลยนะครับ เพราะว่าเขารู้คุณภาพดินของเขาแล้วเนาะ แล้วกรณีที่พี่น้องไปเซาที่ใหม่นะครับ เซาที่ใหม่บ่รู้ว่า ดินแปลงนั่นมีคุณภาพดีบ่ หรือจังใดนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ แนะนำสำหรับผู้ที่เซาเฮ็ดให้มันเป็นปีแรกเนาะผมขอแนะนำว่าปลูกระยะ70 เซนนะครับ พี่น้อง ระยะ70 เซนจะเหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาต้องเรียนรู้กับแปลงมันแปลงนั่นก่อน เพราะว่าเขาเพิ่งเฮ็ดเป็นปีแรกนะครับ นี่คือข้อสังเกตนะครับ ที่ผมเคยเห็นมา มานี่มาเบิ้งแปลงมันน้ำหยดนะครับ อีกแปลงนี่เนาะ ว่าเขาควรปลูกระยะ เท่าใดดีนะครับ เท่าใดดี อันนี้ก็เป็นแปลงมันของผมเองนะครับ พี่น้องเป็นแปลงมันของผมเอง นี่ก็คือการขาดประสบการณ์ของผมนะครับ การขาดประสบการณ์ของผม เพราะอย่างว่าเต้ เพราะว่าผมไม่เคยเฮ็ดแปลงมันแปลงนี้มาก่อนนะครับ ผมเพิ่งเซาเป็นปีแรก แล้วผมกลับมาเฮ็ดเป็นแปลงมันน้ำหยดนะครับ แปลงมันน้ำหยด มันมีข้อจำกัดจังใดนะครับ แปลงมันน้ำหยดเนาะ กับเบิ้งง่ายๆนะครับ นี่ครับ มันจะมีหูน้ำหยดเนาะครับหูน้ำหยดมีหลายขนาดเนาะครับของผมจะเฮ็ดเป็นซื้อมาเป็นอันระยะ30เซนเนาะครับระยะ30เซน ผมก็ปลูกระยะห่างของต้นเนาะครับ จากนี่เนาะครับจากต้นนี้ มาถึงต้นนี้ก็3หูพอดีเนาะครับก็คือระยะ90เซนเนาะครับ ระยะ90เซน แต่ว่า คุณภาพดิน ของดินตรงนี้นะครับของดินตรงนี้ มันจะดีครับมันจะดีเกินไป แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมจะปลูกที่เกินไปนะครับพี่น้องปลูกที่เกินไป ปลูกที่เกินไประยะที่เหมาะที่สุดก็คือผมว่า น่าจะเป็น120 คูณ 120ครับสำหรับมันแปลงนี้เนาะเพราะว่าคุณภาพดินของเขาดีเนาะครับ นี่ก็คือจากประสบการณ์ของผมเนาะผมก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็ตอบคำถามพี่น้องหลายท่านที่ ถามเข้ามานะว่าควรที่ปลูกระยะเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เขาต้องไปย้อนเบื้องแปลงมันเจ้าของก่อนนะครับว่ามันมีคุณภาพของดินดีขนาดใดนะครับ ดีขนาดใด อันนี้ก็มาเว้าจากประสบการณ์ของผมที่เคยเฮ็ดมาเนาะครับ ผมปลูกมาทุกระยะครับ มันนะครับ60 70 80แล้วก็120ครับผมปลูกมาทุกระยะการปลูกเนาะ เพื่อที่ได้รู้นะครับเพื่อจะได้เรียนรู้ว่า ระยะใดเหมาะสำหรับแปลงมันเขาหลายที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับแปลงมันเขาหลายที่สุด ถ้า ปีแรกเขาปลูก70นะครับเขาก็ปรับปรุงดินดีๆอย่างน้อยเขาก็ สามารถขยับ ระยะห่างออกไปได้นะครับ เพื่ออย่างว่าที่ เพื่อมันเขานะครับจะได้รับแสงได้เต็มที่นะครับรับแสงได้เต็มที่มันจะสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ แล้วขนาดของหัว แล้วก็ เปอร์เซ็นต์แป้งของเขาจะดีนะครับเพื่ออย่างว่าที่มันจะได้มีแสงมีลมเข้ามานะครับมันจะ เฮ็ดให้ต้นมันเขาสมบูรณ์นะครับมันจะให้ผลผลิตที่สม่ำเสมอนะครับสำหรับระยะที่ปลูกที่เหมาะที่สุดเนาะ แต่ว่าพี่น้องหลายท่านถามเข้ามาว่าปีหลังต้องปลูกมันห่างแท้เนาะครับ ปลูกมันห่างแท้ถ้ามันตายมาเขาที่บ่เสียบริเวณหมองนั้นไปเรื่อยครับ เพื่อนถามเข้ามาเนาะ พี่น้องก็ คลิกตรงตัวไอที่อยู่ทั้งซ้ายมือนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับตรงตัวไออยู่บนหัวคลิปนะครับมันจะมีวิธีบอกว่าเฮ็ดจังไดมันเขาก็ที่ได้เกิด100%หรือว่า 90% ขึ้นนะครับผมจะมีวิธีบอกอยู่ตรงตัวไอต้นคลิปนะครับช่วงต้นคลิปบอกมันก็คือวิธีการบ่มท่อนพันธุ์เนาะ ให้พี่น้องคลิกเลยนะครับวิธีการปลูกที่ให้เกิด 90% ขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ให้พี่น้องกดไลค์นะครับกดไลค์ผมน้ำแน่แล้วก็กดแชร์อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็กดติดตามให้น้ำครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ